สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะ ใครที่ดูและชอบใจกัน แต่ยังไม่ได้กด subscribe กัน ฝากกด subscribe กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็นี่เลยนะทุกๆแพลตฟอร์มของ bordinmee เรื่องเล่า ใครไม่กด follow ใครไม่กดติดตามฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ขวานี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้นะมันมีแท็กของได้แล้วเออใครอยากรู้ว่าเอ๊ะบดินใช้อะไรใช้ไม้อะไรใช้แว่นอะไรของในห้องนี้มีอะไรบ้างนี่ไปกดตามๆกันได้นะครับผมมีหมวกด้วยนะมีหมวกอะไรต่างๆด้วยนะครับผมของ New Era ที่น่าสนใจที่เป็นหมวกของเชลซีลิขสิทธิ์แท้ก็ไปกดตามกันได้อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมทางขวาล่างนี้นะทางขวาล่างนี้ฝากกด follow ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดอ่าเนี่ยฝากกดอะไรนะดูของที่น่าสนใจแล้วก็เออแล้วก็สั่งซื้อผ่านในช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะ มา มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหอันนี้จริงป่ะ ยังนอน <laughs> ยังนอนได้ไม่เต็มอิ่มเลยโอ้โหเมื่อคืนเออเชลซีตอนตีสองสี่สิบห้านะครับผมไปเยือนที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับผมบ้านของนิวคาสเซิลนะแล้วก็แพ้เขาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมเรายิงเขาได้ สองหนึ่ง ในบ้านใช่ไหมเราโดนเขายิงในบ้าน สองศูนย์ นะครับผมและเรายิงเขาไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ย มาจากความผิดพลาดล้วนๆเลยผมทำไลฟ์หลังเกมไปแล้วนะโอ้โหเมื่อวานเนี่ยบอลจบตีสองสี่สิบห้าเอ้ยบอลเริ่มตีสองสี่สิบห้าไปจบก็โอ้โหตีห้าแบบประมาณตีสี่สิบห้าตีห้าประมาณนี้โอ้โหง่วงสัตว์ <laughs> ง่วงมากอ่ะใครยังไม่ได้ดูไลฟ์หลังเกมเมื่อวานนะครับผมเมื่อไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อเช้าไปดูกันได้นะครับผมโอ้โหอันนี้จริงเมื่อเช้าไม่มีพูดถึงแท็กติกไม่มีพูดถึงอะไรด่ายับด่ายับอ่ะใครอยากรู้ว่าพูดถึงอะไรบ้างนะครับผมไปดูกันได้ไปดูกันได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะครับ โอเคอ้าวทีนี้ บทสัมภาษณ์หลังเกมของเอนโซ มาเรสกาว่ายังไงบ้างนะครับผมในไลฟ์หลังเกมเนี่ยผมผมเอาที่มีตอนนั้นเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับผมทีนี้เนี่ยเอาแบบละเอียดมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะมาเรสกาเนี่ยพูดหลังเกมว่ายังไงนะครับผมมาเรสกาบอกว่า ผมคิดว่าการเปลี่ยนสิบเอ็ดตัวจริงนะครับผมในในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันได้ผลนะถ้าวิเคราะห์จากการเล่นและ stat ต่างๆแต่ถ้าดูแค่ผลการแข่งขันนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ถ้าดูแค่ผลการแข่งขันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้โชว์ฟอร์มเขาเรียกนะมันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบที่เราต้องการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมทีนี้ อ่ะมีมาเลสกาเนี่ยบอกว่ายังไงอีกนะเขาบอกว่าผมคิดว่า ยี่สิบสาม นาทีแรกเนี่ยจนกระทั่งพวกเขายิงได้นะเราเนี่ยคุมเกมได้นะครับผมและเราเนี่ยไม่ได้เสียโอกาสในการเสียประตูเลยนะ แต่หลังจากเราโดนยิงประตูเข้าไปเนี่ยครับผมเราเสียการควบคุมไป สิบ นาทีเลยนะ และเราเนี่ยก็เสียประตูที่ สอง ในช่วงนั้น ต่อมา สิบ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ยเรามีโอกาสชัดเจน สองสาม ครั้งนะครับผมแต่โชคร้ายที่เราทำประตูไม่ได้ ในครึ่งหลังเนี่ยเราก็คุมเกมได้อีกครั้งหนึ่งนะ ผมรู้ว่าการแข่งขันเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมผลการแข่งขันนะ แต่ดูจากฟอร์มของเราเนี่ยเราแพ้เกมเนี่ยพอช่วง สิบ นาทีเท่านั้นที่เหลือเนี่ยเราทำได้ดีหมดเลยนะ การ press ที่เข้มข้นของของนิวคาสเซิลเนี่ยเอ้ยมันมีปัญหากับเชลซีเหมือนกันนะครับผมมาเลสกาเนี่ยบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่า ผมเนี่ยไม่เห็นความแตกต่างอะไรนะครับผมในการเล่นกับนิวคาสเซิลในคืนนี้กับคืนเมื่อสุดสัปดาห์นะผมคิดว่าในเกมที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็เล่นได้แบบเดียวกันกับคืนนี้นะครับผมคือพยายามกดดันหนักของเรานะแต่วันนี้เนี่ยเราทำได้วันนี้เนี่ยเราเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะประตูแรกเนี่ยเป็นประตูที่เราเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยรู้ว่าการเล่นผ่านช่วงกลางของเขาเนี่ยมันจะกดดันหนักแค่ไหนนะครับผมควรจะเล่นด้านข้างมากกว่าแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนั่นแหละทำยังไงได้ผมเนี่ยเห็นความแตกต่างนะระหว่างคืนนี้กับเมื่อวันอาทิตย์นะครับผมและแน่นอนพวกเขาเนี่ยต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อเรียกความมั่นใจจากผลงานที่ผ่านมาด้วยนะ มีการพูดถึงอีกนะครับผมบอกว่าเอ้ยการที่ส่งนักเตะหลายคนเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่านักเตะแบบชุดสำรองอะไรมาเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องพัฒนาอีกหลายอย่างเลยนะแต่สองวันก่อนเนี่ยเราทำได้ดีนะเราทำได้ดีคือไม่ให้พวกเขากดดันเรามากส่วนคืนนี้เนี่ยเราเลือกใช้เวก้าเอนโซนะครับผมแล้วก็คูคูเรย่าเนี่ยแต่เราเนี่ยพยายามจากแนวหลังนะครับผมเราพยายามจะเล่นจากแนวหลังนะเพราะเรารู้ว่าพวกเขาเนี่ยพยายามจะกดดันเราอย่างหนักเลยนะสองวันก่อนเนี่ยเราทำได้ดีคืนนี้เราก็ทำได้ดีนะยกเว้นตอนที่เราเสียประตูเราเนี่ยมีหลายอย่างที่ต้องทำให้ดีขึ้นไปอีกด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็มีนักข่าวเนี่ยถามนะว่าแบบ ทำไมพาเมอร์ไม่ส่งลงมาเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้คิดอะไรอยู่นะครับผมมาเลสกาเนี่ยก็บอกว่า เอาจริงๆเลยนะผมไม่ได้คิดว่ามันจะแตกต่างอะไรเลยนะครับผมมันเป็นเพราะว่าเฟลิกนะแล้วก็เอ็นคุนคูเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วมันเป็นแค่กรณีที่เราเนี่ยต้องการพาเมอร์จริงๆแต่ตอนนี้เนี่ยแต่ตอนในสนามเนี่ยทั้งเฟลิกแล้วก็เอ็นคุนคูเนี่ยก็เล่นได้ดีอยู่แล้วเราเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับผมโอ้โหอันนี้เห็นค้านนิดนึงเหมือนกันนะคือ เออผมพูดในไลฟ์หลังเกมไปแล้วแหละน่าจะเป็นเรื่องของว่าแบบถ้าจะถ้าจะผ่านรอบนี้ไปได้อะมันก็ต้องเกิดจากผู้เล่นชุดนี้เท่านั้นนะคือ โอ้ถ้าบอกว่าเอ็นคุณครูเล่นดีอยู่แล้วเมื่อวานก็ในเรื่องของการจบสกอร์นี่เงียบกริบเลยนะไม่ค่อยดีเลยเมื่อวานโอ้โหกระบวกกับไอ้เฟลิกนี่ยิงจะยิงอย่างเดียวเออาจจะยิงอย่างเดียวไม่รู้ไปเซียนมาจากไหนนะครับผมเมื่อวานก็เนี่ยเลยจบไปแบบนั้นนะครับผมก็ ทำให้เห็นแหละ ว่าชุด B เนี่ยมันมันยังมีอะไรที่ต้องแก้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะไม่ลงลึกแล้วกันนะไปดูในไลฟ์หลังเกมแล้วกันนะครับผมที่เขียนเอ้ยที่พูดถึงไว้นะครับผม พูดแล้วอารมณ์ขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมเมื่อวานแล้วก็บทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเลสกานะครับผมทีนี้ อ่ะก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครได้ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากคีแรนกิลของ Daily Mail นะบอกว่า ก่อนที่เชลซีเนี่ยจะมาเลือกเอนโซมาเรสกาเป็นผู้จัดการทีมใช่ป่ะตามข่าวที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเนาะเชลซีเนี่ยได้เล็งทั้งรูเบนอโมริมนะครับผมโทมัสแฟรงค์นะแล้วก็โรเบโตเดชาบี้รวมถึงเคียร์แลนแมคเคนน่านะครับผมเป็นตัวเลือกในการจะมาเป็นผู้จัดการทีมนะแต่เขาบอกว่าอโมริมเนี่ยไม่ผ่านการคัดเลือกในช่วงซัมเมอร์นะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะผู้ท้าชิงรอบสี่คนสุดท้ายนะครับผมก็มีมาเรสกาโทมัสแฟรงค์แล้วก็เดชาบี้นะรวมถึงเคียร์แลนแมคเคนน่านะครับผมและเชลซีเนี่ยก็เลือก มาเรสกาเนี่ยมาคุมทีมนะครับผมแล้วเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยก็รู้สึกพอใจกับการเลือกมาเรสกาจนถึงตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ผลงานนั่นแหละ คืออาจถึงเกมแพ้อะไรประมาณนี้แต่โดยรวมในซีซั่นนี้เชลซีก็ก็ยังถือว่าโอเคอะถูกป่ะเพราะการคุมทีมของมาเรสกาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นแพ้แค่นัดเดียวเออก็อย่าไปเขาเรียกนะเหมือนให้ดูกันยาวๆแล้วกันอาจใช้คำนี้ไม่ได้ปกป้องอะไรมาเรสกาแต่แพ้แค่นัดเดียวมันไม่ได้แปลว่าจะเป็นคำตอบของทั้งซีซั่นนะรอดูกันไปยาวๆเก็บเก็บอันนี้เป็นเป็นหักคะแนนไว้ในใจแหละแล้วแต่บางคนแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าถามผมผมคิดว่าโอ้โหให้คะแนนตอนนี้เร็วไปหรือเปล่าหรือว่าจะมีการตัดสินอะไรเร็วไปหรือเปล่าผมคิดว่าต้องดูกันยาวๆทั้งซีซั่นแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่นี่ก็บอกแล้วกันนะว่าเหตุผลที่เชลซีเนี่ยเลือกมาเรสกาก่อนอโมริมเนี่ยเพราะว่าอโมริมเนี่ยไม่ผ่านการคัดเลือกของเรานะครับผมอาจจะ พูดแบบนี้อาจจะดูยกตัวเกินไปนะอาจจะเป็นเหมือนแบบนี้แหละ คือ philosophy หรืออะไรต่างๆแผนการเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่เหมาะกันเออประมาณนั้นแล้วก็เลยเลือกเป็นมาเรสกามาก่อนนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมทีนี้ไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมเกี่ยวกับรูเบนอโมริมเนี่ยแหละนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากคริสวิลเลอร์นะครับผมของ Daily Mail นะมีการรายงานจริงๆจากหลายสื่อเลยนะครับผมมีการบอกว่ารูเบนอโมริมเนี่ยจะไม่มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะจนกว่าจะถึงช่วงเบรกทีมชาติในช่วงสิบพฤศจิกายนนะครับผมนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยรุดฟานนิสเตอรอยนะจะคุมทีมนะครับผมในเกมที่เจอกับเชลซีวันอาทิตย์นี้ด้วยเหมือนกันโอ้โหแล้วเมื่อวานแม่งยิงกันไส้แตกเลยแมนยูเมื่อวานน่ะคาเซมิโร่เนี่ยโอ้โหเล่นโคตรดีต้องใช้คำว่าคาเซมิโร่ได้ซ้ำไปใช่ป่ะโอ้โหเมื่อวานยิงไปสองลูกใช่ไหมแล้วก็ลูกยิงสวยเออลูกจ่ายอะไรต่างๆก็สวยมากๆด้วยเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นใบบีบอะไรจากจากอโมริมหรือเปล่าหรือว่าเป็นไอเดียของฟานนิสเตอรอยคนเดียวเลยนะครับผมแต่ย้ำอีกทีนะครับผมว่ารูเบนอโมริมจะไม่มาคุมทีมแมนยูจนกว่าจะช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับผมอ่ะก็ รอดูรอดูแล้วกันนะว่าวันอาทิตย์นี้ห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเชลซีเนี่ยตอนที่เป็นรุดฟานนิสเตอรอยเพียวๆเนี่ยมาเจอกับเราจะเป็นยังไงแต่ที่ผมบอกไปแล้วผมพูดผมพูดเรื่อยๆเลยนะบอลเปลี่ยนโค้ชนี่แม่งแบบมันยากมันยากเพราะอะไรมันยากเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสถิติอะไรต่างๆเป็นไงวิธีการคิดของโค้ชเป็นไงการเล่นของโค้ชคนนี้เนี่ยกับนักเตะนักเตะที่เขามีอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงมันไปเลยเป็นเกมยากสำหรับเราด้วยเหมือนกันในแง่ของการวิเคราะห์นะว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมวันอาทิตย์นี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปว่ากันในไลฟ์ก่อนเกมแล้วกันเดี๋ยวน่าจะมีบทสัมภาษณ์ของมาเรสกามาประมาณวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวไลฟ์ก่อนเกมกับแมนยูค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงค่ะวันนี้นะครับผมมาเรสกา เผยไม่ใช้พาเมอร์คือไม่รู้เอามาขู่หรือเปล่าแหละแต่คือไม่คิดจะใช้อยู่แล้วนะครับผมก็คงใช้เฟลิกแล้วก็เอ็งกุนกูนั่นแหละความตั้งใจเดิมเป็นอย่างนั้นนะอย่างที่บอกใครดูเกมเมื่อวานมั่งแพ้นิวคาสเซิลไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับผม สองศูนย์ อ่ะคิดเห็นยังไงลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะอโมริมมาไม่ทันดวลกับเชลซีนะครับผมจะเป็นรุดฟันนิสเตอรอยไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในไลฟ์ก่อนเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย